เซาอยู่บ่เบาหวาน เขาว่าคันปัวเบาหวานเซานี่ เงินเขาว่าใส่รถ 10 ล้อ
คุณยายถนอมนะคะ นวโรจน์นะคะ ผู้ป่วยไตจากเบาหวานค่ะ ตอนนี้เบาหวานหาย 100% เนื่องจากกินชาตะวันแดงนะคะ เดี๋ยวนี้เช้าเย็นนะคะ ข้าวละซองกับข้าวเหนียวค่ะ
เฮาก็บ่เชื่อดอกว่าสิมีหยังในโลกที่มาแก้เบาหวานกับอาการแทรกได้นะครับ ถ้าบ่เห็นผลตรวจเลือดวันที่ 8 ธันวาคม 2565 เฮาก็บ่กล้าเว้าบ่กล้าบอกว่าเบาหวานมันต้องแก้จั่งซี้เท่านั้นนะครับ เบาหวานมันต้องแก้เลือดไปพร้อมๆ กับการรักษาของแพทย์ของหมอนะครับ เบาหวานกับอาการแทรกเนี่ยมันจั่งสิหนีออกจากร่างกายเฮานะครับ ถ้าเลือดยังเป็นกรด เลือดหนืด เลือดข้น เลือดเหนียว เลือดไหลเวียนบ่สะดวกทั่วร่างกาย เลือดขาดสมดุล สิบ่สามารถแก้โรคอิหยังได้นะครับ บ่ว่าแต่เบาหวาน โรคหลายๆ อย่างที่เฮามีทุกมื้อนี่สิบ่สามารถแก้ได้นะครับ ถ้าเลือดสะอาดไหลเวียนสะดวก เลือดมีสมดุล เลือดบ่เป็นกรด เลือดบ่เหนียว เลือดบ่ข้น เลือดบ่หนืด เลือดไหลเวียนสะดวกทั่วร่างกาย บ่ว่าโรคอิหยัง เพิ่นสิหายออกจากร่างกายแบบบ่ฮู้โต
คือว่ามันตอบโจทย์เงินนะ
ครับ
ผมมาตามหายามาหลายเดือนแล้ว ผมก็บอก
ครับ
สิได้บอกให้ผู้ใดฟังก็บอกหลายคนอยู่ อยู่พัทยาเขาก็เอาเบอร์ไปหลายอยู่
ครับ
บอกเขาอยู่
ครับ
นี่เด้อเบอร์หมอยาเพิ่นว่าซั่น